สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องเหน่งวังยาวครับและ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ครับในคลิปนี้ครับคือเก่าครับกสิภาพ่อแม่พี่น้องครับออกตามหาแนวทางเลขเด็ดดังครับมื้อนี้มีแนวทางครับเลขเซียนสมุทรสาครเป็นเลขที่น่าจับตามองอีกเซียนหนึ่งเนาะครับเนาะจากสถิติห้างวดหลุดหนึ่งงวดเนาะครับเนาะ จากสถิติเก่าเข้ามาสองงวดครับเข้ามาสองงวดเราก็มา หลุดงวดหนึ่ง แล้วก็เข้ามาอีกสองงวดนี่ครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่ห้าเนาะครับเนาะ งวดที่ห้างวดที่หกครับงวดที่หกคือว่าห้างวดหลุดหนึ่งงวดเนาะครับเนาะสำหรับเซียนสมุทรสาครครับ ครับอย่าอะไรยังห่างเนาะครับเนาะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาอย่าเข้าไปเบิ่งแนวทางนำกันเลยครับ
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเท่านั้น แนะนำเพื่อเป็นแนวทาง เลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับก่อนอื่นต้องขอบอกท่านผู้ชมครับสู่ผู้ทุกคนนะครับเด้อผู้ใดที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่อง เหน่งวังยาวนะครับเนาะ จากไหนทั้งช่องกันเป็นแชร์สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับเนาะไม่สนับสนุนให้ท่านผู้ชมครับเล่นการพนันทางใดทั้งสิ้นครับขอให้ท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ครับจากสถิติครับจากสถิติสถิติที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มเอามาลงนะครับเนาะก็คือสองงวดก่อนหน้านั้นครับสองงวดก่อนหน้านั้นนะครับเนาะ คือเขามาสองงวดแล้วก็มาหลุดเนาะครับเนาะหลุดแต่เลขวิ่งยังเข้าอยู่นะครับเนาะเลขวิ่งยังเข้าอยู่แต่ว่ามาเข้าอีกสองงวดนี่ครับ นี่ครับจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมเบิ่งจากสถิติ หนึ่งกรกฎาคมนะครับเนาะวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่ครับสำหรับ เซียนสมุทรสาครนะครับเนาะเพิ่นก็ให้เลขวิ่งบนล่างมาที่หนึ่งกับเจ็ดครับจับคู่ให้สี่เจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่งครับเลขเขาที่สามตัวนะครับเด้อสี่เจ็ดหนึ่งนาะครับเนาะ วันนี้เขาสามตัวครับเลขจับคู่สองตัวคือเจ็ดหนึ่งครับเลขออกไปที่สี่หนึ่งเจ็ดครับ ก็ถือว่า งวดนี้เขาครับ ส่วนงวด วันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับเนาะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมครับเปิดให้มากครับเลขวิ่งบนล่างหนึ่งกับเจ็ดครับจับคู่ให้ จับคู่ให้ก็คือ สี่เจ็ดแปดเจ็ดนะครับเนาะ สำหรับสถิติงวดนี้ เลขคำนวณหลุดเนาะครับเนาะเลขคำนวณหลุดครับถือว่าเลขคำนวณบ่เข้าครับ ส่วน เลขฝันเข้าครับ เลขฝันเข้าครับ เบิ่งบรรยากาศนี่ก็งามนะครับเด้อพ่อพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศดอกหญ้าเนาะครับเนาะดอกหญ้าดอกกกไม้ครับมันมีความสวยงามอยู่ในตัวเนาะครับเนาะเบิ่งไปกับเพื่อนตายเลยครับเนาะ ความสวยงามในโลกมนุษย์เฮาครับเบิ่งไปเนี่ยเป็นความสวยงามครับ นี่ครับสถิติงวดที่แล้วครับ เลขความฝันนะครับเนาะเลขความฝันครับฝันได้หกห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์ครับ เน้นไปที่ห้าศูนย์นะครับเนาะ เน้นที่ห้าศูนย์ กับห้าหกครับร่องไว้ห้าเก้าสี่ศูนย์ก็เข้าครับเลขความฝันเข้านะครับเนาะของสำหรับเซียนสมุทรสาครครับ ก็ถือว่า เลขสูตรบ่เข้าแต่เลขความฝันเข้านะครับเนาะถือว่ายังแม่นยังดวงยังมีดวงดวงยังดีอยู่ครับ ส่วนวันที่หนึ่งสิงหาคมครับมาแล้วนะครับเด้อสำหรับวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง เลขคำนวณก่อนนะครับเนาะสำหรับเลขคำนวณครับเลขคำนวณของเซียนสมุทรสาครครับ วิ่งบนล่างครับให้ห้ากับเก้าพี่น้อง ห้ากับเก้านะครับเนาะจับคู่ให้เลขสามตัวเม็ดเดียวคือสี่ห้าเก้าครับสี่ห้าเก้านะครับเนาะ ส่วน จับคู่สองตัวคือสี่เก้าห้าเก้าครับ เน้นที่สี่เก้าห้าเก้านะครับเนาะกันเม็ดเดียวก็คือสี่ห้าครับ เซียนก็ว่ามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสี่เก้าห้าเก้าก็ถือว่า อยู่ในเลขวงจรของเฮาเก่านะครับเนาะ สี่ห้าห้าเก้าอยู่ในวงจรแต่ไปอยู่ในวงจรเลขบนเนาะครับเนาะ ในวงจรเลขบนครับ ส่วนเลขฝันเนาะครับเนาะเลขฝันนี่ครับเลขฝัน ของเซียนสมุทรสาครครับมันฝันได้มามันตีความฝันออกมาได้สี่หนึ่งสี่ครับเก้าสี่หกครับแล้วก็สี่ศูนย์เจ็ดครับ แล้วก็เก้าศูนย์แปดนะครับเนาะตีความฝันออกมาครับเน้นสองโตก็คือศูนย์เจ็ดกับสี่หกครับ กันเก้าสี่เก้าหกนะครับเด้อเลขความฝันเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมครับพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับแนวทางเซียนสมุทรสาครนะครับเนาะเลขก็มีทั้งเขาทั้งหลุดครับ แต่ว่าเน้นที่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะเน้นศูนย์เจ็ดกับสี่หกครับ สำหรับแนวทางเซียนสมุทรสาครครับท่านผู้ชมครับพิจารณาเบิ่งครับถึงตากันจังจัดขัดกระพันเนาะครับเนาะสำหรับแนวทางนี้ครับ แต่ถ้าเลขออกเน้นศูนย์เจ็ด เน้นศูนย์เจ็ดแอดกันเน้นไปที่เห็นชอบไปที่ล่างครับแต่ว่าสูตรนี้ถ้าศูนย์เจ็ดมันมันไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับ เลขสูตรบนเลขบนและล่างครับงวดนี้คำนวณออกมาครับเป็นคำนวณ เลขหลายตัวครับเลขหลายตัวมากเลยว่าที่ว่าชนกันทั้งบนทั้งล่างครับ ชนกันทั้งบนทั้งล่างไปได้บนล่างสิครับเลข วันนี้มันเพราะว่ามันคำนวณหลักมันออกมาคล้ายๆกันครับ ต้องอาศัยที่ดวงน้ำเมานะครับอาศัยดวงเฮาน้ำเด้อครับเนี่ยโอ้ยบอกไปไปมาลิ้นพันพี่น้องครับ บอกไปมาลิ้นพันลิ้นแข็งต้องขอโทษขออภัยครับนี่ครับแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะสำหรับแนวทางครับแคปหน้าจอไว้สำหรับแนวทางเซียนสมุทรนครครับสำหรับแนวทาง เลขคำนวณครับเลขคำนวณนะครับเนาะ วิ่งบนล่างครับห้ากับหกครับจับคู่ให้หางเดียวครับก็คือสี่ ห้า เก้านะครับเนาะ ห้ากับเก้าครับเอาผิดครับเลขวิ่งห้ากับเก้านะครับเนาะจับคู่ให้สี่ ห้า เก้าครับเน้นไปที่สี่ เก้า ห้า เก้ากันห้ากันสี่ ห้านะครับเนาะส่วนความฝันนะครับเนาะจับคู่เลขสามตัวใดสี่คู่คือสี่ หนึ่ง สี่ เก้า สี่ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับเนาะเน้นไปที่เก้า สี่ หกและสี่ ศูนย์ เจ็ดครับ เลขสองตัวเลขสองตัวคือศูนย์ เจ็ด สี่ หก เก้า สี่ หก สี่นะครับเนาะเน้นไปที่ศูนย์ เจ็ด สี่ หกนะครับเนาะนี่ครับแคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับเด้อไว้เปรียบเทียบ เส้นอื่นนะครับเนาะสำหรับแนวทางครับสำหรับแนวทางสำหรับแนวทางเลข เลขหวยซองแดงครับแอดกะรอกันครับยังคันมาเลยครับเด้อยังคันมาครับถ้ามากะ แอดที่แจ้งไปนะครับเนาะอาจจะแจ้งไปทาง TikTok หรือว่าลงใน YouTube เลยครับในใครยังคันได้กดติดตามติดตามหรือกดกระดิ่งไว้กะอย่าลืมนะครับเด้อสำหรับแนวทางครับก็รอลุ้นไปนำกันครับรอลุ้นนำกันว่างวดที่ห้าเนาะครับเนาะงวดที่ห้างวดที่ห้ามามันสิเดินต่อครับหรือเปล่าครับเนาะจะอยู่ในวงจรเลขคำนวณเฮาหรือเปล่าเนาะครับเนาะ สำหรับแนวทาง สำหรับแนวทาง แนวทางของแอดที่ว่างไปนี่ที่ว่าที่ว่าห้าดับบนนี่กันระวังด้วยกันนะครับระวังที่ว่าหาเก่าครับ การระวังด้วยกันครับมันก็ดังมาหลายครับดังเลขดังมาเยอะเหมือนกันครับการระวังนะครับเนาะ ผู้ใดที่มี ชื่นชอบหรือว่า มีงบมีหยังกะ ลองลองไว้เบิ่งนะครับเด้อครับถ้าชื่นชอบถ้าบ่ชอบก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะบ่ชอบก็เป็นหยังครับเพราะว่า เลขมันออกตัวเดียวแค่นั้นแหละครับวัดที่ดวงเฮาครับอยู่ที่ดวงเฮาแล้วกันครับดวงเฮาสิไปตัวใดเนาะครับเนาะดวงเฮาสิมีโชคหรือบ่มีโชคก็ขึ้นอยู่กับดวงเฮากันครับ ครับจังไดขอบคุณสุผู้คนครับที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบนะครับเนาะในช่องเหนียวยาวครับจังไดทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้คนครับผู้ใดเขามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเนาะถือว่าผ่านแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนะครับเนาะที่ทางช่องนำเสนอครับนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเนาะครับเนาะ ในคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพอไหมครับขอสวัสดีครับ